ดูอีกทีสิลูก
ว้าวหนูชนะแล้ว
อร่อย
หนูเก่งที่สุด
พ่อดีใจที่ลูกชอบ
นี่
โอ้อันนี้อย่างอ้าวพ่อก็นึกว่าเป็นเด็กว่ะ
ดีจัง
เป็นผู้ใหญ่เหรอ
ลูกโป่งเหรอ
โตแล้วเด็กอ่ะ
ของขวัญด้วย ฮ่าเย้มีความสุขที่สุดเลย
พ่อแม็ก
ว่าไง
อรุณสวัสดิ์ครับคุณหนู
พ่อแม่
โอเคพ่อป้อนข้าวมิกกี้ก่อน
สุขสันต์วันเกิดครับผมมีชุดมาให้วันนี้
โอ้ย มันร้อนหรือเปล่า
สวยจังเลย
อยากใส่ชุดไหนดีครับคุณหนู
นี่อ้าปากรอเฉย
ไม่รู้สิฉันชอบทั้งสองเลย
มิกกี้อ่ะอ้ำเอาพี่อ้ำ
งั้นเลือกชุดสีเขียวแล้วกัน
ไอ อร่อยไหมคะ
นี่ชุดครับคุณหนู
อร่อย
เยี่ยม
อร่อย
เยี่ยมไหม นี่
เยี่ยม
สวยมาก
บอกแม่ข้าวผัดไข่นะอร่อยนะเดี๋ยวแม่มากินเนอ
ขอกินด้วย
คุณช่วยเอาชุดแต่งงานให้เราไปหน่อยได้ไหม
โอ้ได้เลยเพื่อนมิกกี้ของโคนกะเยอะ
ฉันรู้สึกอย่างกับเจ้าหญิง
กับข้าวเขาเยอะแยะเลย
รองเท้าก็วิบวับแต่ว่ามันมีอะไรขาดไป
นั่งรอเฉย
รู้แล้ว
เอ้า
มงกุฎครับคุณหนู
เดี๋ยวพ่อเป่าก่อนเนอะมันร้อน
มันมีเพชรที่งามที่สุดและทองชั้นดีที่สุด
เขาหนาวที่ต้องกอดเนี่ย
ขอบใจอาเฟด
เอ้ามิกกี
ฉันดูเป็นไงบ้าง
้ เอาเพื่อนมิกกี้
สุดยอดเลยครับคุณหนูทีนี้คู่เดทก็มาครับ
เอา อันนี้เพื่อน
จริงเหรอ
พี่บัวโห
ที่รักจ๊ะผมเอาดอกไม้มาฝาก
กินเยอะเลยคุณแม่
สวยจังเลย
โอ้มีอย่างอื่นมาให้อีกผมมีไอเทมอื่นสำหรับ
คุณแม่ไปทำงานอยู่เดี๋ยวแม่มาเนาะ
TikTok ด้วย
โอ้
พ่อแม่
มาสนุกกันเถอะ
พี่บอกว่า
เธอนี่นางเชียวนะ
อยากได้เสื้อเหลืองที่มันมีเสื้อแดงแบบถึงได้อ่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ดู ข้าวผัดไข่ของคุณพ่อนะคุณแม่
ถ้าเกิดเสื้ออย่างถึงเสื้อลายพ่อแม่
อ้าว ฮะ
ไม่ใช่ของคนบอกว่าอยากกินเสื้อลายพ่อแม่
เราเป็นไวรัลแล้วไลค์เยอะมากคนชอบเรา
เสื้อลาย
ถ้าเนื้อของพ่อแม่
โอ้ไปกินเสื้อได้ยังไงไปที่ของกินเหรอ
ดูหนังกันอยู่ที่รักต้องไปแล้วแล้วโทรหาผมนะ
อะไรพ่อชิมก่อนเหรอ
ชวนฝันสุด
กินมาแล้ว
พ่อก็หิวพ่อก็หิวน้อยๆนะ
ๆพ่อขา
สุขสันต์วันเกิดเจ้าหญิงคิดว่าพ่อลืมหรอ
อร่อย
หมีเท็ดดี้ก็น่ารักนะคะ
อย่ามองสิไม่มีอะไรล่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ของขวัญลูกจ้า
อยู่นิ่งๆรอเลยอ่ะ
รถที่ลูกอยากได้มาตลอดไง
อ้าว
แม่งอ้าปากสองคนรอเลยอ่ะ
จริงเหรอคะจริงเหรอคะเย้
โอ้
รักพ่อที่สุด
เอาคนใดก่อนดี
คนสองคนเลยเนี่ย
อ้าวมิกกี้
โอ้
อ่ะเพื่อนมิกกี้อ้ำอะไรเพื่อนพี่บัวอ้ำ
ปาร์ตี้สนุกไปเลย ฉันรักหมี
อ้ำจะไปคบเฮงกันเดี๋ยวจอนมันจะรู้
หา พ่อหาฉัน โอ้ยพ่อเหรอมาทำลายความสนุกอยู่เรื่อยจัดการทิ้งแล้วกันโอ้เย้
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จ
นี่พี่อยากกินไข่ดาวมันอ่ะ
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จ
ห่วงลูกจริง
เพื่อนบอกว่ามิกี้อยาก
เดินย่อยหันสักกำ
ไม่เอาแล้วต้องจับ
กินไข่ดาวเบาๆมัน
บอก จ้าเดี๋ยวบอกแม่เดี๋ยวพี่
นั่น
ฮัลโหล
กินข้าวเสร็จแล้ว
โอเค
พี่จะเดินย่อยอาหาร
เฮ้ย
ลาลาลาใครจะอยากฟังเพลงล่ะ
แล้วก็พี่ก็จะอาบน้ำกับพ่อเนอร์บอกแม่เหีย
ของเธอน่ะอยู่นี่แล้วครับ
โอเค
ของฉันเหรอโอเค ฮัลโหล
อย่าสองคนอย่าอาตัว
ใช่เหรอ
โอ้ ได้เลยโอ้อาบได้ไปส่งได้กะ
กลับไปปาร์ตี้กันต่อได้ไหม พ่ออยู่นั่นดูฉันนี่ไง
โอเคจะนั่งรอที่กล้อง
ทำไมพ่อเอลลี่โทรหาฉัน
โอเคไปส่งได้แต่อาบไม่ได้นะเพราะ
ทำไมมีลุงแก่โทรหาฉันเนี่ย
มิกกี้เป็นตุ๊กตาเอามิกกี้
ทีเปิดเพลงเลยฉันอยากสนุก
นี่
เอามิกกี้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 มา
อ้ำ
เอา เอาเพื่อนมิกกี้
มีใครได้ยินไหม
เอาเดี๋ยวให้พี่บัวเอาโห
ขอหยอดหน่อยนะ มาแล้วพ่อมา
เอาให้พ่อแม็กหนึ่งคำ พ่อแม็กก็แอบหิวนิดๆนะแม่
ถึงแล้ว ปาร์ตี้พังหมด
พ่อ
พ่อทำลายทุกอย่าง
อย่างพ่อคนนั้นแหละ
โอ้สวัสดีค่ะพ่อสบายดีไหมคะ
อย่างพ่อคนนั้นน่ะ
ทำไมไม่รับสายพ่อพ่อเป็นห่วงแทบแย่
โอ้อันนั้นมันอยู่ในทวีบโลกมาได้
พ่อกันทีโดนกัดบริเวณขึ้นหอไปเลยไป
พ่อป้อนเป่าปอกอ่ะ
อ่ะพ่อหลอกๆอ่ะอ้ำ
ตามฉันไป
พ่อใจร้ายจังเลย
เอาบ่เอาอ่ะ
เอาดีเจกลับมานี่ ฉันจะปาร์ตี้แทน
บ่เอา เดี๋ยวบึ้ดไอ้ในแม่ปิ๊กมากินเนอะบอกแม่
พ่อแม่
บ้านหลังแรกของลูกสาวพ่อ
หนัง
โอ้โห
พ่อเอากุญแจไว้ไหนนะแบงค์พันพวกนี้มาได้ไงนะ
เรามานั่งซ้อนกันได้ยังไง
โทษที อาฮ่าเจอแล้ว
แล้วมาเป็นต้นไม้วะ
นี่จะลูก
ว้าวกุญแจทอง ขอบคุณค่ะพ่อ
เดี๋ยวนะ พ่อให้สถาปนิกปรับแต่งนิดหน่อย
ดิ
โอเค เริ่มเลยเหรอคะ
แต่แต่
พ่อเอาให้ดู ซูมเข้ามาอีกหน่อย
นี่มัน
โอ้โห
ว้าว
มาได้มาได้มาได้หัวพ่อมาได้
โอ้ไม่นะพอดีฉันไม่สายแล้ว
งั้นฉันขอดูรอบๆหน่อยดีกว่า
โอเคอ่ะ เดี๋ยวป้อนให้ไข่ก่อน มิกกี้ตัวนี้ เอ้ามิกกี้ตัวนี้โอ้มิกกี้นี่ตัวใหญ่เด้อมิกกี้ที่ไปโรงเรียนมานะ
โอ้ ว้าว ว้าว
มิกกี้คนนี้ไปโรงเรียนมาเนอะ
จิบชายามบ่ายเหรอหรูสุด
เจอเพื่อนๆเยอะเลยบอก
กระโดด
ๆสดชื่นจัง ไปไหนต่อดี
บอกพ่อแม่ฮะแม่ดูอยู่นะเดี๋ยวเราส่งวิดีโอนี้ให้แม่ดูเนาะ
ไปแล้วห้องปาร์ตี้แบบที่ฉันต้องการมาตลอดเลย รู้สึกดีจังอยากรู้จังว่ามีอะไรอีกนะ
วิธียังเล่นของมันเพื่อวิธี
โอ้พระเจ้าทองเยอะมากเลยฉันรวย
จะสลับกันเล่นด้วย
โอเคบอกแม่เห็นเนอะว่าพี่กินข้าวก่อน
แล้วรวยกว่าเดิมอีก คิดว่าไม่ได้ใช้เงินติดกระเป๋าแล้วมั้ง
โอเคบอกแม่เห็นพี่กินข้าวก่อน โอเค
อ้วน
โอ้เฮ้ย สวัสดีค่ะ ฉันมากับพ่อ
เดี๋ยว